มาแล้วมาแล้ว นาฬิกาบราวน์กระปุกออมสินเพิ่งแลกมาจากเซเว่น แลกไว้เมื่อวันที่ 26 มิถุนาเขานัดรับของวันนี้ก็เพิ่งไปเอามา จะแกะให้ดู ตอนดูในรูปเป็นตัวใหญ่มาก พอมาจริงอันแค่เนี้ยไม่ใหญ่ คุ้มไหมกับคะแนนที่เสียไป แต้มนะคะ แต้มกับหัวกับหางปะเนี่ย ดูน้องบราวน์ของเรา โชว์ก้นมาเลย ตัวกระตึงหนึ่ง แปวแววแววตัวแค่นี้เองอะ เราก็นึกว่าตัวใหญ่มากมายนี่นะคะ เทียบกับ บัตรเซเว่นแล้วกันเราจะรู้มันตัวแค่ไหน เนี่ย เลยหน้าบัตรมานิดนึง ก็จะมาดูนะ มีอะไรบ้าง ก็ นาฬิกา ตัวเลข เพน ตามนี้นะคะ ด้านหลังก็จะบอกรายละเอียด ลายเฟนาฬิกากระปุกออมสินลาย ก็จะมีคู่มือการใช้งาน ซึ่งจะพิมพ์ติดถุงมาเลย ไม่มีคู่มือเป็นกระดาษมา อย่างที่เราเห็นทั่วๆไป ก็จะ ถอด อ๋อ ฐานเราใส่จากข้างหน้าเลยอะ อ๋อ คือเวลาเราเติมกระปุกเข้าไปเราสงสัยว่าเอาเหรียญออกตรงไหน นี่ ตูดมัน ตูดเบาอุ้ย แล้วก็ อันนี้เขาจะบอกวิธีด้านหน้าก็คือ เวลาเราจะหมุน ถอดออกก็คือให้หมุนจาก เลข 12 มาเลข 3 ส่วน ด้านล่างจะมีช่องสำหรับแกะเหรียญ เวลาแบบต้นเดือนสิ้นเดือนไม่มีเงิน <laughs> ส่วนอีกฝ้ากนี้จะเป็นคู่มือการใช้และถอนเปลี่ยนฐานนาฬิกา นี่นะสำหรับบิดตามเข็มนาฬิกา ก่อนปรับนาฬิกาต้องค่อยๆแกะตัวนาฬิกาออกจากส่วนอกของตุ๊กตาก่อน ตัวเปิดปิดนาฬิกาปลุกอยู่ตรงนี้ คิดว่าน่าจะอยู่ด้านใน คือเราต้อง แกะก่อน นี่ on off เห็นไหม on รูปที่หนึ่ง อย่างนี้ ใช้นิ้วแกะฝาออกเบาๆ ตามทิศทางตามรูป รูปที่สอง แล้วก็ทำการตั้งนาฬิกา ใส่ฐานลงไป ปิดฝาใช้งานได้ทันที เอา นี่เราแกะถุงออกมามันก็จะเป็นอย่างนี้ น่ารักนะบราวน์ คือ ใส่เหรียญลงไปตรงนี้ ส่วนก้นบราวน์ก็จะมีที่แกะ แล้วก็นาฬิกาเขาบอกว่าให้หมุนอย่างเงี้ย หมุนจากเลข 12 มาทาง 3 ก็หมุนให้ดู อึช ก็แกะออกปึ๊บปึ๊บปึ๊บ2มาทาง3เห็นไหม ด้านหลังก็จะเป็นอย่างนี้นะคะ ส่วนตรงเนี้ยไม่มีอะไรเลย นาฬิกามันอยู่แค่นี้นิดเดียวเองอะคุ้มไหม กับแต้มที่เสียไป ใส่ฐานตั้งนาฬิกา เสร็จแล้วเราก็ปึ๊กเข้าไปคืนนี้ ง่ายมากครับ จบการรีวิว